สวัสดีครับยาเป้งครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยกับการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สิงคโปร์แล้วครับ มาอยู่ได้ประมาณ เอ่อวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดินทางมาตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็นั่งเล่นอยู่ที่ระเบียง อ่า เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่านี่มันคืออะไร <laughs> ไม่ใช่หัวแตกนะกำลังทำสีผมครับ แว็กผมเป็นสีม่วง
สีอะไรกัน
สีม่วงครับ <laughs> ให้น้องแนนทำให้ ก็โอเคครับ นี่เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศบริเวณระเบียงแล้วกันนะครับ นี่ สวยเปล่าเอ่ย อ่ะอีกรอบหนึ่ง เห็นกลมๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น Singapore Flyer ครับ นะครับ ก็วิวก็ค่อนข้าง ไม่ให้ค่อนข้างอ่ะมันสวยมาก นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็จะสองทุ่มแล้วครับ อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มงานแล้ว <sighs> น่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าเนี่ยถ้าสีผมเสร็จยังไง ถ้ามีโอกาสเราจะอัพคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องแค่นี้ก่อนแล้วกัน จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคงหายคิดถึงกันเนาะ บ๊ายบายครับ